มาชมข่าวในช่วงสุดท้ายนะคะจนถึงขณะนี้กกต.จังหวัดมหาสารคามยังไม่สามารถสรุปผลการนับคะแนนของนายประวัติทองสมบูรณ์และนายโกศลศรีสังนะคะผู้สมัครสวของจังหวัดมหาสารคามได้ค่ะเนื่องจากมีการรวมคะแนนระดับจังหวัดยังไม่เสร็จ เจ้าหน้าที่จากกกต.กลางและกกต.จังหวัดมหาสารคามรวมทั้งตัวแทนของนายประวัติทองสมบูรณ์ผู้สมัครที่ได้คะแนนลำดับที่ 4 และตัวแทนของนายโกศลศรีสังผู้สมัครที่ได้คะแนนเป็นลำดับที่ 3 จากการเลือกตั้งรอบ 2 ของจังหวัดมหาสารคามจะร่วมกันนับคะแนนในหีบบัตรเลือกตั้งหน่วยเลือกตั้งที่ 29 ของอำเภอเชียงยืนอีกครั้งในวันนี้หลังจากตรวจสอบพบว่าใบรายงานคะแนนหรือสว34และใบประกาศคะแนนหรือสว35มีการรายงานผลคะแนนของนายประวัติเป็น0ขณะที่ใบกรอกคะแนนหรือสว33มี20คะแนนส่วนนายโกศลได้25คะแนนซึ่งผลจากการนับใหม่ปรากฏว่านายประวัติได้ผลคะแนนเพิ่มมาอีก20คะแนนจากหน่วยเลือกตั้งนี้ขณะที่นายโกศลมีคะแนนเท่าเดิมส่วนผลการตรวจสอบคะแนนใหม่ด้วยการเช็คคะแนนจากสว33สว34และสว35ใน6เขตเลือกตั้งว่าตรงกันหรือไม่ตามที่นายประวัติได้ร้องเรียนต่อกกต.กลางว่ามีบางหน่วยเลือกตั้งที่คะแนนของตัวเองหายไปจนทำให้คะแนนแพ้นายโกศลไป55คะแนนและจากการตรวจสอบเบื้องต้นพบว่าคะแนนของนายประวัติหลายหน่วยที่ได้รับการประกาศเพิ่มตามที่ได้ร้องเรียนไว้เช่นในหน่วยเลือกตั้งที่29อำเภอเชียงยืนที่ได้เพิ่ม20คะแนนและในหน่วยเลือกตั้งที่41เขตอำเภอเมืองที่ได้เพิ่ม48คะแนนแต่จนถึงขณะนี้กกต.ก็ยังไม่สามารถสรุปผลการตรวจสอบคะแนนของทั้งสองอย่างเป็นทางการได้เนื่องจากจะต้องรอการรวมคะแนนระดับจังหวัดอีกครั้งซึ่งคาดว่าจะทราบผลอย่างเป็นทางการในวันพรุ่งนี้หากการตรวจเช็คใหม่แล้วผลคะแนนออกมาตามที่ปรากฏในสว34และสว35ที่เคยตรวจสอบไปก่อนหน้านี้แล้วก็จะทำให้นายประวัติกลับมาเป็นผู้ชนะนายโกศลอย่างน้อย89คะแนนซึ่งจะทำให้ได้รับเลือกเป็นว่าที่สวแทนนายโกศลทันที ขณะเดียวกันคณะกรรมการการเลือกตั้งก็อาจจะเลื่อนการประกาศผลรับรองรายชื่อผู้สมัครสวรอบ2ออกไปอีกนะคะเนื่องจากการพิจารณาสำนวนสอบสวนของกกต.เสร็จไม่ทัน หลังจากกกต.ได้เชิญผู้สมัครสวที่ได้รับเลือกตั้ง 19 คนใน 7 จังหวัดมาชี้แจงข้อกล่าวหาเรื่องการทุจริตในการเลือกตั้งวันนี้ปรากฏว่าการพิจารณาต้องใช้เวลานานเนื่องจากผู้สมัครแต่ละคนต้องการชี้แจงเหตุผลเพื่อแก้ข้อกล่าวหาโดยคาดว่าทั้ง 7 จังหวัดจะพิจารณาเสร็จสิ้นในคืนนี้ส่วนอีก 20 จังหวัดกกต.จะพิจารณาในวันพรุ่งนี้อีกครั้งและอาจทำให้ต้องเลื่อนการประกาศผลออกไปเป็นวันจันทร์ที่ 15 พฤษภาคมจากกำหนดเดิมที่จะมีการประกาศรับรองในวันพรุ่งนี้ขณะที่พลตำรวจโทโกวิทวัฒนะที่ปรึกษาฝ่ายสอบสวนของกกต.ก็ระบุเช่นกันว่า จำนวนการสอบสวนการร้องเรียนใน 20 จังหวัดที่จะเข้าสู่การพิจารณาของกกต.ในวันพรุ่งนี้นั้นจากการสรุปสำนวนเบื้องต้นมีข้อมูลเพียงพอที่จะให้มีการเลือกตั้งรอบ 3 มากกว่า 5 จังหวัดซึ่งมีทั้งผู้สมัครใหม่และคนที่เคยถูกแขวนชื่อมาแล้วขณะเดียวกันนายชำนิศักดิ์เศรษฐ์รัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงมหาดไทยก็ได้รับมอบหมายจากรัฐบาลในการให้หารือกับตัวแทนของกกต.เพื่อหาทางปรับปรุงและแก้ไขอุปสรรคต่างๆซึ่งนายกรัฐมนตรียอมรับว่ากกต.ยังไม่มีเครื่องมือในการดูแลให้การเลือกตั้งเป็นไปอย่างบริสุทธิ์ได้จึงจำเป็นที่รัฐบาลจะต้องให้ความช่วยเหลือมากขึ้นแต่ไม่ใช่การให้กระทรวงมหาดไทยเข้าไปดูแลเนื่องจากอาจถูกครหาได้ คนร้าย2คนได้ใช้รถจักรยานยนต์ไม่ติดแผ่นป้ายทะเบียนตามประกบยิงสมาชิกองค์การบริหารส่วนจังหวัดปัตตานีนะคะขณะที่กำลังเดินทางไปทำธุระที่ประเทศมาเลเซีย นายชายขาวทองสมาชิกองค์การบริหารส่วนจังหวัดปัตตานีเขตอำเภอโคกโพถูกคนร้ายลอบยิงบริเวณลำคอและลำตัวพร้อมด้วยนายอับดุลรอมานเจมะผู้ติดตามถูกนำส่งโรงพยาบาลทันทีล่าสุดทั้งสองถูกส่งตัวไปรักษาที่โรงพยาบาลหาดใหญ่เพราะว่าอาการยังสาหัสค่ะตำรวจภูธรจังหวัดปัตตานีเดินทางไปตรวจสอบที่เกิดเหตุบริเวณหลักกิโลเมตรที่ 8 ถนนสายปัตตานีอำเภอหนองจิกนะคะและจากการตรวจสอบก็พบว่าคนร้ายนั้นใช้อาวุธปืนขนาด.38นะคะขับรถจักรยานยนต์ตามประกบค่ะคณะกรรมการป้องกันและปราบปรามการฟอกเงินเตรียมออกกฎให้สถาบันการเงินรายงานการทำธุรกรรมต่อสำนักงานถ้าหากมีการฝากเงินสดตั้งแต่ 2 ล้านบาทและทรัพย์สินที่มีมูลค่า 5 ล้านบาทขึ้นไปเข้าธนาคารนะคะและพบว่าขณะนี้ธนาคารหลายแห่งตามชายแดนมีเงินหมุนเวียนที่มาจากการค้ายาเสพติดเป็นจำนวนมาก คณะกรรมการป้องกันและปราบปรามการฟอกเงินหรือปปง.เตรียมออกกฎกระทรวงให้สถาบันการเงินทำรายงานการทำธุรกรรมให้กับสำนักงานปปง.เนื้อหาในกฎกระทรวงระบุว่าธุรกรรมที่มีเงินสดตั้งแต่ 2 ล้านบาทขึ้นไปและที่ดินทรัพย์สินที่มีมูลค่า 5 ล้านบาทขึ้นไปต้องทำรายงานโดยสถาบันการเงินที่ต้องทำรายงานประกอบด้วยสถาบันการเงินนิติบุคคลที่เกี่ยวข้องสำนักงานที่ดินสถานที่รับแลกเปลี่ยนเงินบริษัทบริหารสินทรัพย์ทั้งภาครัฐและเอกชน ธุรกรรมที่ต้องทำรายงานนอกจากเงินสดสินทรัพย์แล้วยังรวมถึงบริษัทประกันภัยวิเทศสหการที่ปรึกษาการลงทุนการโอนเงินระหว่างประเทศด้วยแต่มูลนิธิที่อยู่ในพระบรมราชูปถัมภ์ไม่ต้องทำรายงานพันตำรวจเอกศรีหนาถประยูรรัตน์ผู้บริหารเทคโนโลยีระดับสูงของปปง.บอกว่าสาเหตุที่มูลนิธิอื่นๆต้องทำรายงานเพราะต่างก็เป็นแหล่งฟอกเงินที่ดี
ธุรกรรมอย่างไรนั้นเป็นธุรกรรมที่มีเหตุควรสงสัย นะครับ กฎหมายได้เปิดช่องไว้แล้วว่า ในกรณีที่ในขณะที่ทำธุรกรรมเนี่ยคุณอาจจะไม่รู้ว่าธุรกรรมเหตุควรสงสัย แต่ว่าภายหลังเนี่ยคุณรู้คุณก็ยังรายงานได้ภายใน 7 วันนับตั้งแต่คุณรู้ว่ามีเหตุอันควรสงสัย
ท่านตำรวจเอกศรีหนาถบอกว่าขณะนี้การดำเนินงานใดๆของคณะกรรมการปปง.ยังไม่เริ่มต้นเพราะต้องรอให้กฎกระทรวงประกาศใช้มาก่อนแต่ขณะนี้ได้เริ่มรวบรวมมูลฐานความผิด7อย่างไว้เรียบร้อยแล้วและพบว่าธนาคารแถบชายแดนมีความผิดปกติด้านการเงินมากและอยู่ในพื้นที่การฟอกเงินเกี่ยวกับมูลฐานยาเสพติดมากที่สุดส่วนความผิดผู้บริหารการเงินทุจริตขนเงินไปฝากต่างประเทศนั้นในอนาคตจะไม่มีปัญหาเพราะจะมีการประสานงานระหว่างประเทศและขณะนี้ปปง.กำลังวางระบบคอมพิวเตอร์ที่สามารถวิเคราะห์ข้อมูลได้ว่าใครมีพฤติกรรมฟอกเงินหรือไม่ พักสักครู่นะคะช่วงหน้ามาชมข่าวกันต่อค่ะท่าพร้าวอำเภอสันป่าตองจังหวัดเชียงใหม่ถูกน้ำป่าไหลพัดเสียหายนะคะทำให้รถไม่สามารถสัญจรผ่านไปมาได้ รถแบ็คโฮจำนวน2คันของแขวงการทางจังหวัดเชียงใหม่กำลังเร่งขุดร่องระบายน้ำป่าซึ่งไหลหลากในลำแม่น้ำขาน เพื่อไม่ให้น้ำเข้าท่วมบ้านเรือนชาวบ้านในเขตตำบลวังท่าพร้าวอำเภอสันป่าตองจังหวัดเชียงใหม่และป้องกันกระแสน้ำที่จะมาพัดทำลายบริเวณสถานที่ก่อสร้างสะพานข้ามลำน้ำแม่ขานถนนสายเชียงใหม่ฮอดชาวบ้านบอกว่าน้ำป่าที่ไหลบ่าดังกล่าวเกิดจากปริมาณน้ำฝนที่ตกลงมาอย่างหนักในเขตอำเภอแม่วางและอำเภอสันป่าตองช่วงเมื่อคืนที่ผ่านมาโดยน้ำเริ่มไหลท่วมถนนซึ่งใช้เป็นทางเบี่ยงตั้งแต่เช้ามืดที่ผ่านมาจนรถไม่สามารถแล่นผ่านไปได้เจ้าหน้าที่แขวงการทางเชียงใหม่บอกว่าสาเหตุที่ทำให้น้ำไหลท่วมถนนเนื่องจากมีกิ่งไม้และเศษขยะที่ชาวบ้านตัดทิ้งลงในลำน้ำจนอุดท่อระบายน้ำและเป็นเหตุให้น้ำไหลไม่สะดวกเจ้าหน้าที่ต้องให้รถที่จะแล่นผ่านเส้นทางดังกล่าวเลี่ยงไปใช้เส้นทางใกล้เคียงแทน ตำรวจภูธรจังหวัดสงขลาเข้าตรวจค้นหมู่บ้านในอำเภอหาดใหญ่นะคะหลังที่ได้รับแจ้งว่ามีการค้ายาเสพติดขณะที่ตำรวจสายตรวจจังหวัดพระนครศรีอยุธยาออกกวาดล้างยาบ้าสามารถจับกุมพ่อค้ายาบ้าพร้อมของกลางได้เป็นจำนวนมากค่ะ ตำรวจตระเวนชายแดนจังหวัดสงขลากว่า100 นายพร้อมด้วยสุนัขดมกลิ่นเข้าตรวจค้นในหมู่บ้านลับแลอำเภอหาดใหญ่หลังจากได้รับรายงานว่ามีการลักลอบจำหน่ายยาบ้าเป็นจำนวนมากเจ้าหน้าที่ใช้เวลาตรวจค้นนานกว่า1ชั่วโมงจึงพบยาบ้าจำนวน20 เม็ดซุกซ่อนภายในบ้านของนางพรทิพย์ชอบงามจึงควบคุมตัวให้พนักงานสอบสวนที่สถานีตำรวจภูธรอำเภอหาดใหญ่เพื่อดำเนินคดีการเข้าตรวจค้นครั้งนี้ไม่พบยาบ้าตามจำนวนที่ได้รับรายงานเพราะผู้ค้ายาบ้านำไปซุกซ่อนก่อนที่จะถูกตรวจค้นส่วนที่จังหวัดพระนครศรีอยุธยาตำรวจชุดสายตรวจของสถานีตำรวจภูธรอำเภอเมืองพระนครศรีอยุธยาเข้าตรวจค้นบ้านนายไกรฤทธิ์ศรีตองอ่อนซึ่งสามารถหลบหนีไปก่อนหน้านี้แล้วจากการตรวจค้นพบว่านายไกรฤทธิ์ได้นำยาบ้าไปทิ้งที่โถส้วมเจ้าหน้าที่จึงต้องค้นหาที่บ่อพักของห้องส้วมพบโพยหวยเถื่อนและยาบ้าซุกซ่อนอยู่เป็นจำนวนมากนอกจากนี้ยังพบอุปกรณ์เสพยาบ้าและถุงแบ่งยาบ้าอีกจำนวนหนึ่งด้วย เกษตรกรผู้เลี้ยงโคนมที่จังหวัดพัทลุงขู่จะชุมนุมประท้วงนะคะหลังจากที่คณะรัฐมนตรีมีมติให้สำนักงานประถมศึกษาจังหวัดจัดซื้อนมจากบริษัทเอกชนแทนการจัดซื้อจากสหกรณ์โคนมเหมือนที่ผ่านมา ตัวแทนเกษตรกรผู้เลี้ยงโคนมจังหวัดพัทลุงเข้าร่วมประชุมกับข้าราชการระดับสูงในจังหวัดเพื่อหาทางแก้ปัญหาหลังจากคณะรัฐมนตรีมีมติให้สำนักงานการประถมศึกษาแห่งชาติจัดซื้อนมกล่องจากบริษัท UHT แทนการจัดซื้อนมจากสหกรณ์โคนมจังหวัดพัทลุงเพื่อแจกจ่ายให้กับเด็กนักเรียนเหมือนที่ผ่านมามติดังกล่าวทำให้สำนักงานการประถมศึกษาจังหวัดต้องจัดซื้อนมจากบริษัท UHT จำนวน 1,200,000 กล่องต่อจากเดิมที่เคยจัดซื้อนมพาสเจอไรส์จากสหกรณ์โคนมพัทลุงวันละ 45,000 ถุงการดำเนินการจัดซื้อนมจากบริษัทเอกชนครั้งนี้จะทำให้สหกรณ์โคนมจังหวัดพัทลุงต้องเสียรายได้กว่า 6 ล้านบาทต่อเดือนนอกจากนี้เกษตรกรยังไม่สามารถนำน้ำนมดิบส่งขายตามปกติได้อีกด้วยนายสุนัยสุขเกษมประธานสหกรณ์โคนมพัทลุงกล่าวหลังจากการประชุมว่าหากรัฐบาลไม่แก้ไขมติคณะรัฐมนตรีหรือหามาตรการการแก้ไขปัญหาดังกล่าวภายใน 7 วันก็จะประท้วงด้วยการนำน้ำนมไปเททิ้งที่หน้าศาลากลางจังหวัด เวทีสรรหาผู้หญิงที่สวยที่สุดในประเทศไทยทำหน้าที่ทูตวัฒนธรรมได้นางสาวไทยประจำปี 2543 แล้วนะคะคือนางสาวปนัดดาวงผู้ดีซึ่งยังคว้าตำแหน่งขวัญใจช่างภาพสื่อมวลชนอีกตำแหน่งหนึ่งด้วยค่ะ
หมายเลข 53 ครับ นางสาวปนัดดาวงผู้ดีครับ
ในที่สุดนางสาวปนัดดาวงผู้ดีอาจารย์จากมหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์วิทยาเขตศรีราชาซึ่งสำเร็จปริญญาโทจากออสเตรเลียและเพิ่งรับราชการได้เพียง
เพื่อเป็นตัวแทนของสุภาพสตรีไทยทั้ง
4 เดือนก็กลายเป็นนางสาวไทยคนที่ 37 รับเงินรางวัล 1 ล้านบาทรถยนต์โตโยต้าโคโรล่ามูลค่ากว่า
นะครับ
800,000 บาทและของรางวัลอื่นๆ
พยานกับการ
ผู้ครองตำแหน่งรองนางสาวไทยอันดับหนึ่งคือนางสาวสวรสศรีประทุมชาวขอนแก่นและกำลังศึกษาอยู่ที่มหาวิทยาลัยแม่โจ้ได้รับเงินสด
เลือกนะคะผู้ที่เหมาะสมที่สุด
500,000 บาทและของรางวัลมูลค่านับแสนบาทรองอันดับ 2 ได้แก่นางสาวกุณธีราสัตบงกฎนิสิตคณะบัญชีจุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยซึ่งได้รับเงินสด 300,000 บาทและของรางวัลอีกนับแสนบาทนางสาวปัทมาสุขศรีผู้เข้าประกวดจากจังหวัดชลบุรีคือผู้ได้รับตำแหน่งสายใยประชาคมซึ่งได้รับเงินสด
มอบรางวัลเงินสด 300,000 บาทครับ
100,000 บาทและทำหน้าที่ช่วยเหลือกิจกรรมของมูลนิธิร่วมด้วยช่วยกันขณะที่นางงามบุคลิกภาพตกเป็นของผู้เข้าประกวดจากจังหวัดสุราษฎร์ธานีนั่นคือนางสาวเยาวเรศวิชัยดิษฐ์ซึ่งได้รับเงินสด
ขอเรียนเชิญพันเอกอนุ นางสาวเยาวเรศวิชัยดิษฐ์ครับ
100,000 บาทเช่นกันขณะที่ผู้คว้าตำแหน่งขวัญใจช่างภาพสื่อมวลชนและได้รับรางวัลเงินสด 200,000 บาทได้แก่นางสาวปนัดดาวงผู้ดีอาจารย์ระดับ 4 จากมหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์
53ครับ นางสาวปนัดดาวงผู้ดีครับ
ตำแหน่งขวัญใจประชาชนตกเป็นของนางสาวสวรสศรีประทุมซึ่งก่อนหน้านี้เธอได้รับคะแนนโหวตให้เป็นขวัญใจประชาชนภาคตะวันออกเฉียงเหนือ
มากมายจริงๆครับคะแนนของเธอมากมายจริงๆ
ขณะที่ผู้ผ่านเข้ารอบ
ไม่ทราบว่าตรงกับที่ทุกท่านโหวตเอาไว้หรือเปล่า
10 คนสุดท้ายการประกวดนางสาวไทย คือนางสาวสวรสศรีประทุม
ผู้ผลิตผลิตภัณฑ์ BSC นะครับขึ้นมอบเงินสด 100,000 บาทครับ
นางสาวเพ็ญนภาพุกโฉมงามนางสาวเยาวเรศวิชัยดิต นางสาวนิสาชนบุ้งทอง นางสาวพัชรีรักษาวงศ์นางสาวปนัดดาวงผู้ดี นางสาวกุลธีราสัตตบงกฎนางสาวปัทมาสุขศรี นางสาวกีรติดารอดประเสริฐและนางสาวกันนภัสสรหั่นไพศาลค่ะ
20 คะแนนครับ 10 จะได้รับคำถาม
เทศเข้ามาในประเทศ และยังเสริมสร้างราย
พักสักครู่นะคะ ช่วงหน้ามาดูสถานการณ์ในต่างประเทศและข่าวกีฬาค่ะ กองกำลังมุสลิมชีอะยิงจรวด 8 ลูก หมายจะถล่มทำเนียบประธานาธิบดีของซัดดัมฮุเซนกลางกรุงแบกแดดนะคะ แต่ว่าพลาดไปถูกบ้านเรือนของประชาชน เป็นเหตุให้เด็กวัย 3 ขวบต้องเสียชีวิต กบฏมุสลิมชีอะชื่อสภาสูงสุดแห่งการปฏิวัติอิสลามในอิรัก ซึ่งมีฐานที่มั่นอยู่ในอิหร่าน ออกมาแสดงความรับผิดชอบทันที หลังจากจรวดกัตยูซ่า 8 ลูก ตกลงใจกลางกรุงแบกแดด พร้อมกับประกาศว่าจะโจมตีต่อไปจนกว่ารัฐบาลอิรักจะถูกโค่นล้มการโจมตีอย่างไม่คาดคิดในยามวิกาลทำให้เด็กหญิงวัย 3 ขวบเสียชีวิต เมื่อจรวดพุ่งเข้ามาในบ้าน นอกจากนี้มีผู้ได้รับบาดเจ็บอีก 4 คน กระทรวงกลาโหมของอิรักกล่าวหาว่าเป็นฝีมือของสายลับอิหร่าน ขณะที่ยังไม่มีปฏิกิริยาต่อรายงานข่าวของกบฏอิรักในคูเวต ซึ่งระบุว่าจรวดที่ได้ตกลงที่ทำเนียบประธานาธิบดี และทำให้เจ้าหน้าที่เสียชีวิตหลายคน มีความเป็นไปได้ว่ากบฏมุสลิมชีอะต้องการล้างแค้นที่ผู้นำทางศาสนาคนหนึ่งของนิกายชีอะถูกประหารชีวิตในกรุงแบกแดดเมื่อเร็วๆนี้ ในข้อหายุยงให้เกิดความวุ่นวายในประเทศ ช่วงนี้ไปติดตามเหตุการณ์อื่นๆที่เกิดขึ้นรอบโลกในวันนี้ค่ะ
สหรัฐเผชิญกับพายุทอร์นาโดอย่างน้อย 2 ลูก ที่สร้างความเสียหายอย่างหนักในรัฐเท็กซัส มิชิแกน มิสซูรี ไอโอวา และอิลลินอยส์ทำให้สนามบินหลายแห่งยกเลิกเที่ยวบินขาเข้าและขาออกชั่วคราว บางพื้นที่ได้รับการประกาศให้เป็นเขตภัยพิบัติ ขณะที่มีรายงานผู้เสียชีวิตแล้ว 4 คน กลุ่มอนุรักษ์สิ่งแวดล้อมกรีนพีซประสบความสำเร็จในการขัดขวางผู้บุกรุกในเขตอนุรักษ์ปลาทูน่าในมหาสมุทรแอตแลนติกตอนกลาง หลังจากเรือประมงที่ติดธงประเทศเบลิสลักลอบจับปลาทูน่าและกำลังลำเลียงสินค้าให้กับเรือสินค้าอีกลำหนึ่ง แต่หลังจากเจ้าหน้าที่กรีนพีซเข้าขวาง เรือสินค้าจึงได้ปฏิเสธการรับปลาจากเรือประมงเถื่อนทันที ตำรวจจีนจับสมาชิกลัทธิฝ่าหลุนกงได้อีก 35 คนที่จัตุรัสเทียนอันเหมินในวันครบรอบ 8 ปีของการก่อตั้งลัทธิฝ่าหลุนกง โดยมีบางคนพยายามจะกางแผ่นป้ายประท้วงขนาดใหญ่ ก่อนหน้านี้เพียง 3 วันสมาชิกฝ่าหลุนกงประมาณ 200 คน พยายามจัดการชุมนุมที่นี่อย่างสงบ แต่ถูกตำรวจรวบตัวไปเสียก่อน นักนิยมธรรมชาติชาวอังกฤษที่นิยมสร้างบ้านบนต้นไม้ในเมืองกำลังถูกต่อต้านอย่างหนักจากเจ้าหน้าที่เทศบาล เมื่อมีความพยายามจะแก้ไขกฎหมายอาคาร เพื่อป้องกันการสร้างบ้านบนต้นไม้ เพราะทางการเห็นว่าเป็นการทำลายภูมิทัศน์ของเมือง และยังละเมิดสิทธิส่วนบุคคล ในบางเมืองถึงกับมีการสั่งรื้อถอนบ้านบนต้นไม้แล้ว
ไปกันที่การแข่งขันบาสเกตบอล NBA รอบเพลย์ออฟนะคะ ทีมเต็งหนึ่ง LA Lakers บุกไปชนะ Phoenix Suns ด้วยคะแนน 105-99 นะคะทำให้เลเกอร์นั้นนำห่าง 3-0 เกมค่ะ ต้องการอีกเพียงเกมเดียวเท่านั้นก็จะเข้ารอบชิงชนะเลิศสายตะวันตกนะคะไปติดตามการแข่งขันพร้อมกับความเคลื่อนไหววงการกีฬาค่ะ
Commanding edge in their Western Conference playoff series.
ฟินิกซ์ ซันเจ้าบ้านชุดขาว ต้องสู้อย่างเต็มที่หลังจากที่แพ้กับ
Suns got off to a good start. Kevin Johnson was the man there.
LA Lakers มา 2 เกมรวด เมื่อจบครึ่งแรกฟินิกซ์นั้นตามหลังอยู่ 50-52 คะแนน เกมการแข่งขันเป็นไปอย่างตื่นเต้นจนท้ายควอเตอร์ที่ 4 ซึ่งเหลือเวลาเพียง 46 วินาทีสุดท้าย เพนนี่ฮาร์ดเวย์ของเจ้าบ้านพลาดการยิง 3 คะแนนทำให้ฟินิกซ์ซึ่งตามอยู่ 97-100 ไม่สามารถตีเสมอได้ หมดเวลาฟินิกซ์ซันนั้นแพ้ไป 99-105 คะแนนทำให้เลเกอร์สขึ้นนำเป็น 3-0 เกม อีกคู่หนึ่งเป็นการพบกันในสายตะวันออก นิวยอร์กนิกส์ชุดขาว พบกับไมอามี่ฮีทแต้มสำคัญของไมอามี่คือการทำ2คะแนนจากแอนโทนีคาร์เตอร์ใน 2 วินาทีสุดท้ายทำให้ไมอามี่เฉือนชนะนิวยอร์กนิกส์ไปแบบเฉียดฉิว 77-76 คะแนนในช่วงต่อเวลาพิเศษไมอามี่ขึ้นนำเป็น 2-1 เกม เดวิสเลิฟเดอะเติร์ดครองตำแหน่งผู้นำเป็นวันที่ 2 ของการแข่งขันกอล์ฟไบรอนเนลสันคลาสสิกที่สหรัฐอเมริกา โดยตีเพิ่มได้อีก 7 อันเดอร์พาร์รวมคะแนน 2 วันมี 11 อันเดอร์พาร์นำอันดับที่ 2 จอห์นฮุสตันอยู่ถึง 4 สโตรก ส่วนไทเกอร์วูดตี 2 วันคะแนนอยู่ที่อีเวนพาร์เท่านั้น เทนนิสหญิงเยอรมันโอเพ่นรอบ 8 คนสุดท้าย มาร์ติน่าฮิงกิสแชมป์เก่าในรายการ ชนะซองดินเทสทูจากฝรั่งเศสไป 2-1 เซต 7-5 5-7 และ 6-2 ผ่านเข้ารอบรองชนะเลิศจะไปพบกับคอนชิต้ามาร์ติเนส ส่วนอีกคู่หนึ่งอแมนดาโครเอเซอร์จะเข้าไปพบกับเจเน็ตครูเกอร์ จักรยานประเภทลู่ชิงแชมป์ประเทศไทยสนามที่ 2 ที่เวโลโดมหัวหมาก ประเภท time trial ระยะทาง 1 กิโลเมตรทั่วไปชาย ภานุพงษ์มณีพงศ์นักปั่นจากจังหวัดเชียงใหม่ทำเวลาได้ 1 นาที 13.86 วินาทีคว้าแชมป์ไปครอง สมาคมช่างภาพผู้สื่อข่าวโทรทัศน์แห่งประเทศไทย ซึ่งประกอบไปด้วยสมาชิกจากสถานีโทรทัศน์ช่อง 3 ช่อง 5 ช่อง 7 ช่อง 9 ช่อง 11 และ ITV ได้จัดการประชุมใหญ่วิสามัญประจำปี 2543 และมอบทุนการศึกษาบุตรธิดาสมาชิกของสมาคมจำนวน 140 ทุน ณ โรงแรมเดอะแกรนด์ถนนรัชดาภิเษกห้วยขวาง
หมดเวลาในการนำเสนอข่าวของ ITV ในคืนนี้แล้วค่ะ ดิฉันวราพรสมพงษ์และทีมงานลาไปก่อน พบกันใหม่ในวันพรุ่งนี้ ราตรีสวัสดิ์ค่ะ
คน นิยมกันทุกวงการ รีเจนซี่ บรั่นดี